สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Mixplaza นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปตกปลากันที่บึงไม้นะครับ ผมเป็นไม้ธรรมชาตินะครับ พวกนาน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นะครับ ผม อ่าก็ได้ตีมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังจะย้ายหมายครับผมปลาไม่กินครับ ได้ย้ายมาหลายไม้แล้วครับ รู้สึกวันนี้ปลาจะไม่ค่อยกินเลยสงสัยจะออกมาสายครับผม เดี๋ยวเราลอง โทรหาท่านประธานนี่ครับว่าเอาไงต่อดี
เหรอ
ทำอะไรวะ
กินมาม่า
ถืออะไรปะ
กินจนมันไม่อร่อยละ
<laughs> ปลาไม่ค่อยกัดเลยตัววันเนี้ย
กลับบ้าน
ยังไม่กราฟ ตกถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวลองก่อนถ้าสักพักไม่กินก็กลับบ้านแล้ว
อืม
ให้เขาตกต่อก่อน
อืม
ไปนะครับมาลองใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับ เป็น เอ่อ หยดน้ำทำเองนะครับผม งานไม้สัก ตัวนี้ไม่ได้ส่งตะกั่วนะครับ เป็นพันฟิวข้างหลังเอา เบ็ดหนึ่งโอครับผม ที่แรกก็ทำเป็นหยดน้ำแบบสับนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาเป็นหยดน้ำใส่เฉยเลยครับผม ย้ายมาอะไรใหม่เหลือเกินครับผม คราวที่แล้วมาฝนมันตกครับปลากัดดี คราวนี้มาฝนมันไม่ตกครับ แดดเปรี้ยงเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาลองกับไม้ หลอดข้างนากันครับ น้ำค่อนข้างขุ่นเลย จะลองใช้เป็น อุ้ย ก็ดีจะเต็มนะครับ ตัวนี้สีม่วง สติกเกอร์ลอกหมดแล้วครับ เป็นก็ดีจะเต็มตัวเล็กนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ซื้อมาใช้เอง ช่วงนี้ก็ราคาก็ดีจะเต็มก็ตามร้านเบ็ดก็ขึ้นครับผม จากเมื่อก่อนซื้อตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ผมซื้อก็ตัวละสี่สิบห้าซะแล้ว ไม่รู้ว่าขึ้น จาก จากค่ายเองหรือว่าขึ้นจากร้านเบ็ดครับ น้ำค่อนข้างขุ่นเลย น่าจะกัดยาสักนิดนึงครับ เห็นสำหรับทริปนี้นะครับ ดูแล้วก็น่าจะแห้วตามเคยครับผม เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ